พอตำรวจเห็นว่าตัวฟ้าขนาดนั้นเกิดอะไรขึ้น ตำรวจทำอะไร The policeman went to a telephone ไปโทรศัพท์ค่ะน้องๆค่ะ and put in an ambulance call แล้วก็โทรไปแจ้งให้กับรถพยาบาล to Beckman Downtown Hospital โรงพยาบาลชื่ออะไร Beckman Downtown half a dozen blocks away dozen แปลว่าโหลหนึ่งใช่ไหมสิบสอง half ก็คือหกนั่นเองหก blocks เมืองนอกนี่เขาจะเรียกเป็น blocks blocks คืออะไร ช่วงตึกนั่นเอง สมมตินี่คือถนนใช่ไหมคะน้องๆคะ นี่ก็เป็นตึก มีหน้าต่าง เป็นตึก ระหว่างตึกก็จะมี alley นั่นคือซอยนั่นเอง เหมือนซอยบ้านเรา แต่ซอยบ้านเรานี่จะออกแนวทุรกันดารนิดนึง แต่บ้านเขาเนี่ยซอยเขาก็จะเป็นเหมือนสยามเลยของเรานะคะน้องๆ หรืออาจจะมีพวกแหล่งเสื่อมโทรมก็ได้แล้วแต่เมือง บล็อกนี่คือหนึ่งบล็อกหนึ่งบล็อกช่วงตึกสองช่วงตึกสามช่วงตึกสี่ช่วงตึกห้าหกน้องก็เขียนเองต่อก็แล้วกันนะคะ พี่ก็ขี้เกียจวาดค่ะ ก็หกช่วงตึกก็ถือว่าไม่ไกลมาก The old man was carried into the emergency room. คุณตาแก่ๆเนี่ยก็ถูกนำไปที่ห้องฉุกเฉิน emergency room ที่นั่น there คือที่ downtown hospital at eight thirty ตอนแปดโมงครึ่ง By that time พอถึงวันเวลานั้นแล้วเนี่ย he was unconscious ก็หมดสติซะแล้วค่ะ conscious แปลว่าสติใช่ไหมคะ มีสติค่ะ I'm conscious อันไม่มีละ หมดสตินอนแบบไปละ and the blueness has spread over a large part of his body ไอ้ตัวสีม่วงฟ้าๆเนี่ยนะ spread over ก็คือแผ่ลามไปถึงส่วนสำคัญสำคัญใหญ่ๆของร่างกาย ตอนแรกก็คือหูริมฝีปากเลย ตอนนี้ก็อาจจะเป็นแขนขาท้องหรืออะไรอย่างนี้ซะแล้ว เขาบอกว่า The examining physician attributed to the old man morbid color to cyanosis. ก็คุณหมอที่ examine ก็คือที่ตรวจ attributed to the old man's morbid ก็คือกล่าวถึงโรค morbid อาการป่วยของผู้ชายเนี่ย ไอ้โรคที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะคะ เป็นโรค cyanosis ถามเลยค่ะ ถ้าน้องไม่เรียนวิทยาศาสตร์น้องจะรู้ไหมคะว่า cyanosis คืออะไร ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรค่ะน้องๆค่ะพี่มีวิธีช่วยค่ะ สิ่งที่ตามมานั่นเอง คอมมาขยายค่ะว่ามันคืออะไร จนถึงจบเลยเห็นไหมคะน้องๆ นี่คือความหมายหรือสิ่งที่เกิดขึ้นหรืออาการของโรค cyanosis cyanosis คือ a condition เป็นอาการ that usually results from an insufficient supply of oxygen เป็นอาการที่มักที่จะเกิดจาก result from มีสาเหตุจาก Supply insufficient supply of oxygen oxygen ไม่เพียงพอนั่นเอง sufficient ว่าเพียงพอใส่ in เข้าไปแปลว่าไม่เพียงพอ คือออกซิเจนไม่พอ ในไหนในเลือดด้วยนะออกซิเจนในเลือดไม่พอ นอกจากนั้นยังเกิดจากอะไร and also noted that he was diarrheic and in a severe state of shock อย่างคุณหมอยังบอกอีกว่าเขาเนี่ยเป็น diarrheic diarrhea แปลว่าโรคท้องเสียแปลว่าโรคท้องเสีย diarrhea ก็คือเป็นโรคเป็น adjective โรคท้องเสีย แล้วยังจะอยู่ใน severe state ยังอยู่ในการช็อก อยู่ในภาวะช็อกที่ severe แปลว่ารุนแรงด้วยนะ severe นี่ร้ายแรงมาก ร้ายแรงกว่าแค่ bad severe นี่คือใกล้ตายแล้ว คือถ้ารักษาไม่ทันคือตาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณคุณตาเนี่ยแทนไม่ไม่ได้เป็นแค่คนที่กินเหล้าแล้วเมานอนตามข้างถนนเหมือนที่คุณตำรวจคิด เพราะแต่ว่าเขายังเป็นโรคไซโนซิสก็คือออกซิเจนไม่เพียงพอในเลือด แล้วก็ยังเป็นท้องเสีย แล้วก็ยังอยู่ในสภาวะช็อกอีกต่างหาก นี่ก็เป็นตัวอย่างเรื่องเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นที่เขาจะมาเล่าในในอะไรอะในข้อสอบ entrance คือไม่ใช่แค่เรื่องราวปกติเหมือนเจ้าชายกบหรือเหมือนอะไร แต่ว่าจะมีเรื่องศัพท์แปลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมาด้วย แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ว่ายากแค่ไหนเขามีคำอธิบายค่ะเขารู้ว่าเราไม่ใช่ genius เขาก็มีคำอธิบายให้เราว่าไอ้โรคไซโนซิสคืออะไร เห็นไหมคะอ่านก็คงไม่ยากเท่าไหร่ มาลองทำดู เก้าสามบอกว่า The word ragged line two describes the old man's ragged คืออะไร คำว่า ragged เนี่ยใช้อธิบายถึงอะไร ความเป็นเจ้าของของคนแก่ เมื่อกี้พี่บอก rag แปลว่า อะไรเอ่ย ผ้าคีริ้ว การจะทำนามให้เป็น adjective ก็เติม ed เข้าไป แต่ rag เนี่ยเป็นสั้นใช่ไหมมันสั้นเหมือนเลเหมือน big อะไรเงี้ยแทนที่จะเป็น bigger ก็เราใส่ double G E R ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกัน double G E D ragged แปลว่าฉีกขาดรุ่งริ่ง เพราะฉะนั้นอธิบายอะไร อธิบายเสื้อผ้าคำว่าเสื้อผ้าคือ clothes ก็สี่กาไปเลย legs ขาไม่ใช่ mind จิตใจไม่ใช่ strength ความแข็งแรงไม่ใช่ เพราะฉะนั้นคำว่า ragged คำว่าขาดรุ่งริ่งแค่อธิบายเสื้อผ้า เก้าสี่บอกว่า when the man collapsed ตอนที่คุณตาเนี่ยคนแก่เนี่ยล้มลงไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอันไหนถูกดูซิข้อหนึ่งบอก people try to help him คนพยายามจะช่วยเขา เวลาเขาเว้นอะไรอย่างนี้ไว้ให้น้องต้องคิดว่าข้อไหนถูกที่สุด แล้วเขาจะเช็คว่าน้องเข้าใจแค่ไหน ข้อหนึ่งบอกคนพยายามจะช่วยช่วยไหมน้องเขาบอกว่าไม่มีใครช่วยเขาเลยใช่ไหมเดี๋ยวว่าที่ให้ดูว่าเขาพูดตรงไหน พอเขาล้มใช่ไหมเขาบอก but he lay there alone นอนอยู่คนเดียวเลยไม่มีใครสนใจเลยถูกไหมแสดงว่าไม่มีใครช่วยเขาเลยฉะนั้นอันนี้ผิด Nobody saw him ตอนที่เขาล้มเนี่ยไม่มีใครเห็นเขาเลยคุณตาเนี่ย ถูกไหมไม่ใช่ใช่ไหมเพราะว่าใน passage เขาบอกว่า ตอนที่ล้มเนี่ยเขาบอก innumerable people must have noticed him ก็คงจะเห็นหรอกนะ แต่ก็ยังจะนอนอยู่คนเดียวคือไม่มีใครช่วย ไม่มีใครเห็นผิดค่ะ เขาเห็นแต่ไม่ช่วยข้อสาม people stood around watching him คนเนี่ยยืนรอบๆเขาเนี่ย stood around คือถ้าคุณตานอนอย่างนี้นะคะ ก็จะมีคนมายืนดูรอบๆเหมือนไทยมุงบ้านเรานะคะน้องๆ ชอบมากค่ะ อากาศไม่มีหายใจแล้วยังจะมายืนมุงอีก ไม่ใช่มีไม่มีคนดูเลยเดินผ่านหมดเลย เพราะฉะนั้นเหลือข้อสี่ Nobody paid any attention to him ไม่มีใครใส่ใจเขาเลย To pay attention to something something แปลว่าใส่ใจสนใจให้ความสำคัญกับอะไร ข้อนี้ถูกค่ะ ไม่มีใครใส่ใจเลยตอนที่คุณตาคนนี้เขาล้ม เขาบอกว่า the man was lying on his คุณตาเนี่ย นอนอยู่บนอะไร back หงายหลังหรือเปล่า นอนทับ นอนหงายหลัง คือตัวเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นอนบนหัวนี่ก็คงไม่ถูกอยู่แล้ว นอนบนพุงก็คือคว่ำคว่ำหน้า นอนตะแคงข้างซ้าย ดูซิว่าในเรื่องนี้ช่วยอะไรเราหรือเปล่า อันไหนจะช่วยเราได้ Days of double with abdominal cramp คนที่ปวดท้องเนี่ย ส่วนใหญ่เขานอนท่าไหนน้องๆเขาจะขดอย่างกับกุ้งเลยใช่ไหมน้องมันปวดต้องพยายามจับท้องไว้ แสดงว่าเขาต้องนอนตะแคง ใช่ไหมนอนเขาเรียกไง นอนตะแคงข้างเพื่อจะได้กุมท้องได้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อสี่ถูก นอนตะแคงข้าง ข้อต่อไปบอกว่า most people thought thought นะคะ he was probably คนส่วนใหญ่คิดว่าคุณตาคนนี้เป็นอะไร อย่างที่เราบอกที่ที่เรื่องเขาบอกคือว่าส่วนใหญ่คนที่จะเมาซะมากเมาแล้วนอนข้างถนน ฉะนั้นเหลือ drunk ข้อสอง drunk คือเมา crazy บ้าไม่ใช่ sleeping ก็ไม่ใช่ acting ก็คือแกล้งเสแสร้งแสดงละครอยู่ เพราะฉะนั้นคิดว่าคงจะเมา